ก็มาดิครับก็มาดิครับน้องๆก็มาดิครับน้องๆโอ้โหสุดเกิน ก็มาดิครับน้องๆโอ้โหได้ไหมนะ ไม่ได้วะ ก็มาดิ เขาเรียกว่าเล่นสุด เอาวันนี้ รู้ว่ามันอยู่ในพวกนี้เป็นไง เฮ้ยนิดเดียว คิดว่าจะรอดไหมล่ะ เชียร์นะคอนนะถอยก่อน อะไรซานิด ก็มาดิครับน้องๆชึบ ไม่รอดนะ เฮ้ย เอาเบ้า มันเบ้าทุกคน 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 ก็มาดิครับ <laughs> ลอยขึ้นฟ้าตายกลางอากาศเลยฮัลโหล เมื่อกี้มาเอาคลิปเล็กกูใช่ไหมกูขอคลิปเล็กมึงบ้าง คิดว่าอยู่ในป้อมจะรอดไหมล่ะ กูเชื่อว่ามันต้องมา นี่ไงชุบ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเกมนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Nakroth เนาะ มาเราจะเอา Nakroth มาเล่นธรรมดากันครับ เดี๋ยวพักเรื่องแรงไปก่อนครับ เรามาเล่นธรรมดากันบ้าง ธรรมดามันก็เล่นสนุกเหมือนกันนะ เอาเฮ้ยฟันผิดอีก ไม่เล่น Nakroth นานแล้ว อยากหยิบมาเล่นบ้าง ไม่มีใครเวทใช่ไหม ถ้าใครเวทกูตามเอาชิบหาย ถ้าใครเวทกูเดินตามฆ่ามึงแน่ กูไล่ฆ่ามึงแน่เอา ทาจิกูตายเฉยฮัลโหล กำลังไปช่วยเพื่อน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ก็มาดิครับน้องๆ เอ้ากูได้หนึ่งตัวเองเหรอแล้วกูก็ตาย
You have been defeated.
เมื่อกี้คิดว่าได้สองตัวนะ เอ้ยไม่ตาย นิดเดียว มึงอยากตายไหมเพื่อน อยากตายไหมเพื่อน กูก็ตายด้วย <laughs> เล่นอะไรครับเนี่ยน้องๆไม่คุ้มเลยฮัลโหล
An ally has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
แต่ว่าทีมสวยอยู่นะ เป็นเขาเรียกว่าเล่นสุดเกิน ลืมเอารองเท้า
An ally has been defeated. You have
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับน้องๆ ก็มาดิครับน้องๆ โอ้โห
enemy has been defeated.
สุดเกิน
Double kill.
ก็มาดิครับน้องๆ โอ้โห ได้ไหมนั่น
Shut down.
ไม่ได้วะ ก็มาดิ เขาเรียกว่าเล่นสุดเกินเฮียกูก็ตายอีก <laughs> โอเคโดนป้อมยิงตายไม่เป็นไร ก็เล่นสุดเกินนะครับน้องๆ <laughs> ในป้อมกูก็ไม่ปล่อย เอามันดิ กูรู้ว่ามันอยู่ในพุ่มนี้ เป็นไง เอ้ยนิดเดียว คิดว่าจะรอดไหมล่ะ เฉียนาคอสมา ถอยก่อน อะไรซานิส
An ally has been defeated. You have
ก็มาดิครับน้อง
An enemy has been defeated.
ๆชึบ ไม่รอดนะ เป็นไง บอกแล้วครับคนอย่างพี่ไม่กลับบ้าน เล่นมันต้องเล่นให้สุดครับน้องๆ เดี๋ยวกลับก่อนไม่มีมานาวะ เฮ้ย เอาว่าว
Team has destroyed a tower.
มันว่าวทุกคน มันว่าวทุกคน
An enemy has been defeated.
มันว่าวทุกคน <laughs> อันตีมึงตกเครื่องใช่ไหม เดี๋ยวขอมานาก่อน เฮ้ย เหมือน Nakroth มันจะเอา ไม่ทันวะ มันน่าอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่อยู่ เอาแวนดิ คิดว่าจะหนีได้ไหมล่ะ คิดว่าจะหนีได้ไหมล่ะ คิดว่าจะหนีได้ไหมล่ะ
Down. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
อะไรจะไปหาบัฟพี่เหรอน้อง โทษทีพี่เอามาแล้ววะ ป้อมบนน่าจะแตก
Destroyed.
ผมเชื่อว่ามันเอามังกรเหล็ก เป็นไง คิดไม่ผิด ก็มาดิครับ <laughs> ลอยขึ้นฟ้าตายกลางอากาศเลยฮัลโหล เมื่อกี้มึงเอาคลิปเล็กกูใช่ไหมกูขอคลิปเล็กมึงบ้างนะ คิดว่าอยู่ในป้อมจะรอดไหมล่ะ คิดว่าอยู่ในป้อมแล้วจะรอดไหม ไอ้เหี้ย โอ้ยเกือบตาย
Your
เอ้ยซาต้าไอ้สัตว์ได้พุ่งไปหาซาต้าพอดี ตอนมันบินไอ้สัตว์กูตายเลยฮัลโหล เล่น Nakroth มันเกินว่ะ รอดไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยสวยทาจิ เฮ้ย
Double kill.
เอาเรื่องว่ะทาจิกูโหดอยู่นะแต่
An ally has been defeated.
ตาย เมื่อกี้ซาต้ามันฆ่าเราใช่ไหม เดี๋ยวกูจะตามฆ่าซาต้าบ้าง เดี๋ยวหาซาต้าก่อน
Ally has been defeated.
เมื่อกี้เห็นมันอยู่กลางตอนนี้ไปไหนแล้ววะ มันอยู่นี่วะ กูเชื่อว่ามันต้องมา นี่ไง ชึบ คิดว่าจะรอดไหมล่ะ
Defeated.
ชึบ คิดว่าจะรอดไหมล่ะ
You have defeated an enemy.
Nakroth จะเนียนบน
Your team has destroyed a tower.
ซาต้าฆ่าห้าตาห้า ฆ่าห้าตายห้าตัว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ท่าจีโคตรสุดเลยวะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ซาต้ามันเกิดมาแล้วแต่เรายังไม่มีอันติ รอมีอันติก่อน
An enemy has been defeated.
ซานิดเอ๋ย อยู่ไหนวะ อะไรอะไรซานิด โดดติดคืออีกฮัลโหล โอเค เดี๋ยวขอเลสก่อน
Onslaught. An enemy has been defeated.
ผมว่าผมน่าจะต้องออกทอยว่ะ เอ้าเฮียลืมซื้อ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย เหลือซาต้า มันต้องไม่รอด ก็มาดิครับน้องๆ ก็มาดิครับน้องๆ คิดว่าในป้อมจะรอดเหรอ ไม่ตายเพื่อน คิดว่าอยู่ในป้อมจะรอดเหรอซาต้าไอ้น้อง บอกเลยว่า เล่น Nakroth แล้วมันเล่นสุดเกินนะครับ มันเล่นมันเกินนะครับ อยู่ในป้อมก็ไม่รอดอะครับน้องๆ
Ultimate.
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะแรดเรา
Your team has destroyed a tower.
ยกสอง ตาย เฮ้ยซาต้า
Your team has destroyed.
ซาต้า กูตาย ถอยเพื่อน กูตายไม่เป็นไร
Double kill.
ซาต้าตาย7ตัวแล้วฮัลโหล
Shut down.
โอ้โห น่าจะจบ โอเค ก็จบ ซาต้าก็ตายไป7ตัว ก่อนหน้านี้มันฆ่าได้5ตัว มันก็ฆ่าได้5ตัวตลอด <laughs> แล้วผมก็ฆ่ามันอีก3ตัวหรือเปล่า ก็เป็น7ตัว โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการฆ่าซาต้าเนาะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หล่อเลยนะ